อย่างที่เรารู้กันบริษัทของเราต้องการคนดีๆมีความสามารถไม่ขี้จุไม่ขี้เกียจ
ครับผม
พอจะมีได้
เมื่อวานกูไปตลาดกูเจอเจ๊ปากแหลมด้วยว่า ใช่ไม่ปากแหลมมาหัวหน้าเราเลยว่า <laughs> เอาอีกจุบหายหัวหน้ามา
เมื่อกี้พวกคุณว่าใครปากแหลมนะ นี่พวกคุณมาทำงานหรือมาเล่นหาคนอื่นไม่ได้ฮะมาตอนไหนวะเลิกงานมารับสองเขากลับบ้านได้เลย
เอ้ย หัวหน้า
งานดีนี่ขยันจังเลยนะคัดลอกข้อความทีละคำเหรอ control เดี๋ยวนะนี่คุณใช้ Control V ไม่เป็นเหรอ ฮะ นี่คุณใช้ Control V ไม่เป็นเหรอ
ให้ตายที่ซาร่าเกิดมาไม่เคยเห็น เยี่ย เป็นไงพี่น่ารักใช่ปะโอ้โหเหมือนในคลิปเป๊ะเลย โอ้โห ความฝันผมกลายเป็นจริงแล้วตามสบายมาเลย